วันนี้ก็มาอยู่ที่ appsheet นะครับ เป็นถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่2แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาลองสร้างตัว แอปพลิเคชันสำหรับเก็บคะแนนความพึงพอใจของลูกค้านะครับ ซึ่งจริงๆไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า sheet.new นะครับ แล้วก็ enter นะครับ นี่ก็จะเป็นการสร้าง Google Sheet อันใหม่นะครับ จากนั้นเราก็มาจัดการนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ โดยการคลิกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างๆนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมา ย้ายที่นะครับ เพื่อให้เขามีระเบียบหน่อยนะครับ โดยการคลิกที่ รูปโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกตำแหน่งที่จะบันทึกนะครับ ผมก็ จะ สร้างขึ้นมา เป็นโฟลเดอร์ใหม่เลยนะครับ ชื่อว่า appsheet นะครับ ซึ่งต่อไปโปรเจกต์ ใดๆผมก็จะเอาไว้ในนี้แหละนะครับ ทีนี้ใน appsheet ก็จะสร้างโฟลเดอร์ซ้อนขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่าความพึงพอใจนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มย้ายนะครับ ตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็พิมพ์ที่หัวตารางนะครับ คอลัมน์แรกผมจะพิมพ์คำว่า ID นะครับ แล้วก็เราตั้งใจจะให้เขาประเมิน คะแนน 3 อย่างนะครับ ก็คือ การบริการอาหารแล้วก็ห้องพักนะครับ หัวตารางเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ตกแต่งสีนิดหน่อยนะครับ ทำให้มันต่างจาก เพื่อนนิดนึงนะครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นก็ คลิกคำว่า ส่วนขยายตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นคำว่า appsheet นะครับ เราก็มาคลิกที่สร้างแอปนะครับ อันนี้เพิ่งใช้งานครั้งแรกนะครับสำหรับ User นี้ Account นี้นะครับ ก็เลือก Account ให้ถูกนะครับ จากนั้นก็อนุญาตนะครับ ให้เขาดำเนินการต่อ กดอนุญาตอีกครั้งนะครับ ในการสร้างแอปพลิเคชันนะครับเขาก็จะพยายาม เลือก ประเภทของคำถามนะครับให้สอดคล้องกับ หัวคอลัมน์นะครับที่เราทำไว้ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ AI ช่วยในการทำงานนะครับดังนั้นมันก็จะมี ความพยายามเดาใจเราอยู่ซึ่งเขาก็อาจจะเดาถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกนะครับเช่นเคยนะเขาก็จะถาม มีแบบสอบถามขึ้นมาถามเราเราก็ตอบนะครับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลไปนะครับ แล้วก็ กดปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ฟังกรอบตรง ซ้ายมือขวามือตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันนะครับ ที่เขา สร้างขึ้นมานะครับตอนนี้แสดงในหน้าตาของ Mobile Application ก็คือแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น แอปพลิเคชันสำหรับ tablet นะครับ แต่ถ้าคลิกตรงนี้นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เราก็ลองมา กดเครื่องหมายบวกนะครับเพื่อที่จะ เพิ่มข้อมูลนะครับ ตรงนี้เขาให้เป็นแบบเติมคำนะครับส่วน ID เนี่ยมันจะเป็นเลขสุ่มที่เขาสร้างขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่าตัวโครงสร้างของ AppSheet เนี่ยตัวฐานข้อมูลของเขาเนี่ยจะต้องมีส่วนที่เรียกว่าเป็น คีย์นะครับ ซึ่งตัวคีย์เนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลที่ต้องไม่ซ้ำกันนะครับผมก็เลยสร้างคอลัมน์ ID ขึ้นมานะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะมาแก้ไขนะครับ อันดับแรกนะให้คลิกตรง รูปตาตรงนี้ก่อนนะครับถ้าหากตาเป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือมันจะเป็นโหมดของ คนที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับก็คือเขาก็จะซ่อนคำอธิบายต่างๆนะครับทำให้เราแบบ มีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นนะครับแต่สำหรับ ส่วนตัวเนี่ยอาจจะถนัดเอารูปลูกตาออกนะครับเนี่ยมันก็จะมี พวกคำอธิบายต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันก็จะดูง่ายกว่านะครับ เราก็มาคลิกที่ Data นะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงข้างล่างตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็น ตารางข้อมูลที่กำลังใช้อยู่ในแอปพลิเคชันปัจจุบันนะครับก็คลิกไปที่ตรงชีต1ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ View Column ตรงนี้นะครับ นี่นะครับพอเราคลิกที่ view column ปุ๊บนะครับ แต่ละข้อนะครับแต่ละข้อคำถามตรงนี้มันก็จะมาจาก หัวตารางของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับ สังเกตดูนะว่า ตรงนี้นะครับ กับในส่วนของ ตรงนี้ มันจะตรงกันนะครับจะมีที่พิเศษนะครับที่เขาสร้างขึ้นมา เป็น virtual column ก็คือ row number นะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ สิ่งที่เราต้องโฟกัสนะครับก็คือ type นะครับหรือว่าประเภทของคำถามนะครับตรงนี้ นะครับ นี้ตัว ID นะครับตัว ID ตรงนี้ผมต้องการทำให้มันเป็นคีย์ที่ไม่ซ้ำกันเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะ เอาตัวเลือกตรงนี้ออกนะครับเนี่ยตัวเลือก ที่บอกว่าโชว์เนี่ยตรงนี้ผมจะไม่โชว์นะครับ แล้วก็ความสามารถในการแก้ไขผมก็จะ fix เลย ล็อกเลยนะครับไม่ให้แก้ไข นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเอาอันนี้ กับอันนี้ออกนะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้หายไปละนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาแก้ไขตัว field ที่ให้กรอกข้อมูลเหล่านี้นะครับเพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยเขาให้เป็นตัวหนังสือนั่นแปลว่าตรงเนี้ย ลูกค้าจะต้องพิมพ์ลงไปนะครับ ซึ่งมันไม่สะดวกนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น เมนูที่ให้เลือกเป็น 1 2 3 4 5 อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับประเภทของข้อบริการเนี่ย เป็น enum นะครับซึ่ง enum เนี่ยก็คือเป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็เป็น 1 2 3 4 และ 5 นะครับทีนี้เราต้องการให้มีแค่นี้นะครับ เราก็เลยจะไม่อนุญาตตัวนี้นะ ถ้าหากเราติ๊กถูกตัวนี้หมายความว่าลูกค้าสามารถเพิ่มคำตอบอื่นได้นะครับแต่ว่าในกรณีนี้เราจะไม่ให้เพิ่มนะเราจะให้เขาตอบแค่ 1-5 นะครับ ส่วน ลักษณะ input mode นะครับ เลือกเป็นปุ่ม หรือ stack หรือ drop down หรือ auto ก็ได้ซึ่งกรณีนี้ผมจะเลือกเป็นปุ่มนะครับ แล้วก็กด ดันตรงนี้นะครับแล้วก็ save นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีเป็นคะแนนแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5เราก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับกับอาหารและห้องพักนะครับ เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราอาจจะอยากได้วันที่นะครับ วันที่และเวลาที่ลูกค้ามา ให้คะแนนนะครับ แต่ว่า เราสร้างตัว Database ตรงนี้ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถมาเพิ่มได้นะครับ โดยการเพิ่มช่อง แต่ทีนี้การเพิ่มช่องนะครับ ต้องเน้นอีกทีหนึ่งนะครับว่า คอลัมน์ที่เราสร้างไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ไป insert ไปแทรกอะไรใดๆนะครับ เราต้องต่อท้ายเสมอนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะพิมพ์วันที่และเวลาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ มากดปุ่มนี้นะครับ Regenerate Structure นะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะจัดการเชื่อมโยงโครงสร้างใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีวันที่และเวลาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนนะครับจาก text นะครับให้เป็น date time นะครับ แล้วก็ค่าเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เราจะมาใส่ให้เขา กรอกวันที่และเวลาอัตโนมัตินะครับ เราก็จะมาที่คอลัมน์ initial value นะครับ ตรงนี้ โดยมา เพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ เขาแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชัน now แล้วก็กด save นะครับ ถ้าไม่อยากให้ลูกค้าแก้ได้นะครับ ก็เอา ปุ่ม editable ตัวนี้ออกนะครับ เอาออกไม่ได้ครับ ออกแล้วหาย โอเค งั้นก็ต้องเอาไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาลอง กรอกข้อมูลนะครับ สมมติว่าเนี่ยให้คะแนนแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะกรอกมาให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มาละ ข้อมูลเนี่ยมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือข้อมูลอันแรก ที่ประโยชน์ของตัวนี้คือยังไงนะครับ คือเราสามารถเอาคะแนนตัวนี้นะครับ เอาไปนำเสนอต่อ ผู้บริหารได้นะครับ เราอาจจะ เอาไปนำเสนอในรูปแบบของตัว Looker Studio Dashboard ก็ได้นะครับ หรืออาจจะไปพอดกราฟธรรมดาก็ได้เช่นกันนะครับ ที่วันที่และเวลาตรงนี้มันอยู่ข้างหลัง นะครับ เราอาจจะอยากให้ เขา ขยับมา ข้างบนนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ โดยการ จับ เลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ คอลัมน์เรา insert ไม่ได้ แต่เราสามารถเลื่อนได้นะครับแบบนี้ พอเลื่อนเสร็จปุ๊บนะครับ เรามากด regenerate structure ใหม่ นะครับ พอเรามากดบวกตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าวันที่และเวลาเนี่ยมาอยู่ข้างบนละนะครับ แล้วก็พวกการให้คะแนนต่างๆเนี่ยก็มาอยู่ด้านล่าง ที่ถ้าหากเราอยากเพิ่มข้อคำถามนะครับ อย่างเช่น มีคำแนะนำนะครับ เราก็มาเพิ่ม แบบนี้ แล้วก็ กด regenerate เหมือนเดิมนะครับ ถ้ายังไม่มาต้อง enter ก่อนนะครับ นี่นะครับมาแล้วตรงนี้ เราก็กด save นะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับแอปพลิเคชันสำหรับ ประเมินความพึงพอใจของลูกค้านะครับ เวลาจะไปใช้งานนะครับ เราก็แค่ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้ เพื่อที่จะแชร์แอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นก็พิมพ์อีเมลนะครับ ปลายทาง แล้วก็เลือกให้เขาสามารถใช้แอปพลิเคชันได้ คลิกตรงฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดส่งข้อความ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ที่พอเราไปเปิดอีเมลนะครับใน User ปลายทางนะครับ เราก็จะได้รับอีเมลแบบนี้นี่นะครับ อันบนสุด ถ้าเราจะใช้บนคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เลือกเปิดในเบราว์เซอร์ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราจะเปิดติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ในมือถือนะครับ หรือว่าใน tablet เพื่อที่จะเอาไปตั้งไว้บนเคาน์เตอร์เพื่อให้ลูกค้าประเมินความพึงพอใจนะครับ เราก็คลิกปุ่มนี้นะครับ install หรือว่าติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าคะแนนความพึงพอใจบริการเนี่ยเราคลิกตรงนี้จากมือถือหรือ tablet ก็จะสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้นะครับนี่สำหรับเวอร์ชันบน PC นะครับเนี่ยเขาก็จะให้เลือกล็อกอินผ่าน Google นะครับ แล้วก็เลือก User นะครับ แล้วก็ตอบรับนะครับยืนยันยอมรับข้อตกลงในการใช้งาน accept ตรงนี้ไปนี่ครับ หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเรียบง่ายแบบนี้นะครับ เราก็กดบวกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มคะแนนนะครับ ซึ่งปกติแล้วใน PC เราไม่ค่อยใช้หรอกนะครับ เราจะไปใช้กันเยอะในมือถือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันในมือถือกันนะครับสำหรับการติดตั้ง appsheet ในมือถือนะครับ ก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับคำว่า appsheet นี่นะครับ ลักษณะของเขาคือเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งนะครับ ส่วนของผมติดตั้งแล้วผมก็จะคลิกเปิดเลยนะครับพอเปิดมาปุ๊บนะครับ ก็ให้เราล็อกอินนะครับด้วย user ที่เราเลือกครับเดี๋ยวผมจะลองล็อกเอาท์ก่อนนะครับเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้ล็อกอินแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกบัญชี Google นะครับ จากนั้นก็เลือก user ให้ถูกนะครับแล้วเราก็ออกมาที่อีเมลของเรานะครับ นะครับ คำเชิญเนี่ยอยู่ข้างบนตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกติดตั้ง แอปพลิเคชัน นะครับแล้วก็กดติดตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับมาแล้วแอปพลิเคชันของเรา ผมจะลองกรอกในมือถือนะครับสมมุติเวลาใช้งานนะครับเราก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ยื่นให้ลูกค้าเพื่อที่จะประเมินความพึงพอใจนะครับ นี่นะครับสมมุติลูกค้าประเมินมาแบบนี้แล้วก็ กดเซฟนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่า ตัว ข้อมูลที่ลูกค้าเพิ่งกรอกเนี่ยก็จะมาอยู่ใน Google Sheet ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ สร้างแอปพลิเคชันบนมือถืออย่างง่ายๆนะครับสำหรับ การบันทึกหรือว่าให้คะแนนความพึงพอใจ บริการนะครับเราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ อย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Counter Service นะครับงานการเงินงานวิชาการงานใดๆก็ตามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ